นะครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องนิทานสอนใจเรื่อง ใช้เงินให้พอเพียงนะครับ อันนี้แต่ไปอันนี้วาดเล่น นะครับ ก็มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งครับ นะครับ เขาใช้เงินไม่ประหยัดเลย ผมก็วาดรูปไม่ค่อยสวยนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยครับ นะครับ เขาใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยมาก นี่เขาเอาไปเลี้ยงเพื่อน นี่คือฝูงเพื่อนเขานะครับ อุ๊ยน้ำลาย ครับ พ่อแม่เขาก็หาเงินมา แต่กลับเขาเอาไปใช้อย่างฟุ่มเฟือยครับ ไม่รู้ทำเงี้ยนี่คือพ่อเขานะครับ นี่ครับพ่อเขานะครับ พ่อเครียดมากกับเรื่องที่ลูกเอาตังค์ไปเลี้ยงเพื่อนครับ แต่พ่อลูกเขาก็ยังโกหกอยู่อีกนะครับ ครับ ต่อไป ครับ พ่อเขาก็เกิด ล้มป่วยไป ครับ เขาร้องไห้ แล้วเขาบอก เราไปหาหมอ หมอบอกว่าเราต้องการเลือดกรุ๊ปโอครับ เขาก็บอกว่า ฉันมีเลือดกรุ๊ปโอมาเอาที่ฉัน หมอตรวจใบว่า คุณให้เลือดเขาสำเร็จ นะครับ นี่คือหมอนะครับ คล้ายดูตา เขาดีใจ แต่เขาต้องจ่ายค่ารักษานะครับ รวมเป็นมูลค่า 100,000 บาท นี่คือใบนะครับ ใบมันอาจจะอะไรก็ต่อมันไป เขา บอกว่า ทำไมเราไม่เก็บตังค์นั้นมาไว้รักษาพ่อ เขาเสียใจอย่างหนัก 12 ปีต่อมา เขาหาเงินครบ 100,000 บาทเรียบร้อย เขาดีใจมาก เขาเลยไปหาหมอ หมอก็ปล่อยตัวเขาออกจากโรงพยาบาล ครับ เขาดีใจมาก เขาก็ได้สัญญากับพ่อว่า เขาจะไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยอีกแล้ว เขากราบเท้าพ่อ ครับ พ่อเขาก็ เขาบอกว่า จะไม่รักษา จะรักษาเงินอย่างดี จะไม่ใช้ฟุ่มเฟือยครับ ฟุ่มเฟือยแล้วครับ ครับ ครับ แล้วก็ต่อไป จอจานแล้วนะครับ จบ ขอทำการคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อาจจะเละขอให้ไลค์กันนะครับ นิทานเล่นนะครับ